สิ่งที่เราจะต้องมีในตัวเด็กก็คือความมั่นใจในตัวเอง เราจะเห็นเด็กหลายคนนะครับ เอ่อ ขาดความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็จะเกิดเป็นเหมือนปมในตัวเองเหมือนกัน อาจจะไปออกในอนาคตก็คือความที่ไม่สามารถที่จะเข้าสู่สังคมได้ เราก็จะเห็นว่าคนหลายๆคน วัยรุ่นหลายๆคน หรือผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ย ก็ไม่สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ ฉันอยากเป็นฉันแบบนี้ ฉันอยากทำอย่างนี้ แต่ฉันไม่อยากอยู่ในสังคม ฉันไม่อยากให้ทุกคนมายุ่งกับฉัน ฉันก็จะเก็บตัว มันก็เป็นปัญหาของการที่ เกิดการขาดการสื่อสารกับสังคม ซึ่งการฝึกความมั่นใจในตัวเองตั้งแต่เด็กเนี่ย มันก็จะเริ่มจากการที่ เรียกว่า small win คือการที่เราจะเขาเรียก small success เนอะ small success หมายถึงว่า คือทำอะไรสำเร็จเล็กๆอย่างนึง ทำงาน ทำงานกลุ่ม ก็แบบทำงานกลุ่มได้ เอ้ย มีได้รับคำชม เราก็จะรู้สึกภูมิใจ เด็กก็จะฝึกตรงนี้ หรือช่วยแม่ ช่วยพ่อ ช่วยแม่ช่วยพ่อ ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างเช่น เปลี่ยนหลอดไฟ แล้วเราชมเขา เฮ้ย เขาก็จะรู้สึกมั่นใจเว้ย เฮ้ย ฉันเปลี่ยนหลอดไฟได้ หรือช่วยแบบว่า กวาดบ้านถูบ้าน อันนี้แหละ มันคือการเขาเรียกว่าได้รับคำชมแล้วรู้สึกว่าฉันมั่นใจในสิ่งที่ฉันจะทำ หรือว่าฉันจะ จะซ่อมอันนี้ ฉันจะแก้ไขอันนี้ แต่ผู้ปกครองหลายคนอาจจะบอก อุ้ยไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำ เดี๋ยวแตก เดี๋ยวแตก ไปทำเบเกอรี่ อบขนมปัง อุ้ย เดี๋ยวเละ เดี๋ยวเละ แม่ทำเอง ทอดไข่ดาวเหรอ เดี๋ยวไข่ดาวไหม้ ไม่เอา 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 มา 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 เด็กมันก็ไม่ได้ถูกการฝึก เด็กมันก็ไม่ได้ถูกกันว่า เฮ้ย ฉันได้สามารถทำไข่เจียวได้ คือเราไม่ได้พูดถึงแบบเด็กแบบอายุโตๆนะ หมายถึงว่าการไล่มาตั้งแต่เด็กนะฮะ ว่า เออ เด็กแบบ ห้า หก เจ็ด ขวบอะไรเงี้ย ถ้าเขามีความสามารถในบางอย่างเราสามารถสนับสนุนเขาได้ ทำกับข้าวบ้าง ทอดไข่เจียวบ้าง ต้มไข่บ้าง แล้วเราก็ชมเขา คือการชมเขาเนี่ย เราชมจริงๆจากใจ ไม่ใช่แบบโอ้ทุกอย่างชมหมดนะ แต่หมายถึงว่าเขาก็จะรับรู้ว่าเขาทำอะไรสำเร็จได้บ้าง แล้วก็สำเร็จใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในอนาคตเนาะ มันคล้ายๆกับเราเลื่อนระดับจากที่เราเป็นพนักงานระดับระดับกลาง แล้วเราพอทำตรงนี้สำเร็จเราทุกคนยอมรับ เรามีความมั่นใจในตัวเอง เราก็มูฟขึ้นไปเป็นหัวหน้า จากหัวหน้าก็เป็นหัวหน้าแผนก จากหัวหน้าแผนกก็มูฟขึ้นไปไปเป็น ซี อี โอ ต่างๆ อันเนี้ยมันคือการความมั่นใจในตัวเอง ทำสามารถให้เขารู้ตัวว่าเขามีความสามารถ หรือมีความสามารถทำได้ เชื่อมั่นในตัวเองได้